สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหมือนวาสGardenนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาชมการดูดเลนในร่องสวนนะคะ ก็การดูดเลนเนี่ยก็ต้องมีช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ช่วงเวลาที่เราเหมาะสมของเราเนี่ยก็คือช่วงหน้าแล้งหรือช่วงเดือนเมษายนนะคะ ที่ไม่มีฝนตก ถ้าเราดูดเลนไปแล้วเนี่ยแล้วฝนตกเนี่ยก็จะได้ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะคะ เพราะพอฝนตกมาเลนก็จะไหลลงน้ำ วันนี้เราจะพามาดูการดูดเลนในร่องสวนมะพร้าวกับสวนกล้วยนะคะ การใช้เรือดูดเลนนะคะ ก็จะช่วยประหยัดเวลานะคะ แล้วก็แรงงานนะคะ เห็นไหมคะ ใช้แค่สองคนเองก็เพียงไม่ สองสาม วันก็ดูดเสร็จแล้วนะคะ ประมาณ สิบสอง ไร่เนี่ย ร่องก็จะลึกนะคะ แล้วก็เราก็จะเก็บกักน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งนะคะ ส่วนเลนเนี่ยก็จะไปเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับต้นไม้เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยค่ะ ทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญงอกงามนะคะ ส่วนร่องก็จะลึกนะคะ เวลาเราเก็บผลผลิตเนี่ยขนส่งออกจากสวนเนี่ยก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ